สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะผมแล้ววันนี้เราอยู่เกม Summoner War นั่นเองนะฮะ โดยภายในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปอัปเดต 2 กิจกรรมใหม่ล่าสุด แล้วก็แพ็ค Street Fighter ครับผมเรากลับมาแก้แค้นอีกแล้วนะฮะ โดยวันนี้แพ็คที่ผมเติมไปเนี่ยก็คือนี่เลยครับผมแพ็คตรงกลางนะฮะ ราคา 3,000 บาท มี scroll Street Fighter มาให้สุ่ม 2 ใบ แสงมืด 2 ใบ แล้วก็ scroll ส้มอีก 25 นะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มกันตอนท้ายคลิปนี่แหละ มาเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมก่อนเลยดีกว่า นี่เลยครับผมมิวสิกวิดีโอใหม่ล่าสุด โดยเจ้ากิจกรรมนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับผม แค่เข้าไปดูวิดีโอมิวสิกวิดีโอซึ่งบอกได้เลยว่าสนุกแล้วก็อลังการเวอร์วังมากๆนะฮะ จริงๆผมก็อยากจะ react นะทุกคนแต่ว่าผม react ไปใน live stream ของผมแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูท้ายคลิปแล้วกัน แต่จริงๆอ่ะผมอยากให้ไปดูที่ต้นทางมากกว่านะ เพราะว่ากิจกรรมเนี่ยก็คือถ้าเราเข้าไปดูวิดีโอเนี้ยจนยอดวิวสะสมเนี่ยครบ 1 ล้านวิวเนี่ยเราจะได้หิน mana 300,000 ก้อนนะครับผมแล้วก็ scroll ส้ม 1 ใบนะฮะแล้วก็มีรางวัลอีกอันนึงให้ลุ้นนะครับผมก็คือเราดูวิดีโอเสร็จเราแชร์ลงในโซเชียลมีเดียของเราแล้วก็ติดแฮชแท็กเนี่ย4แฮชแท็กนะครับผมแล้วก็เข้าไปกรอกว่าเราได้ทำการแชร์ MV เรียบร้อยแล้วนะ ผู้โชคดี 500 ท่านจะได้คัมภีร์ธาตุทั้งไฟทั้งน้ำทั้งลมเลยนั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแรกผมแนะนำให้ดูนะทุกคน MV แม่งสุดยอดอะเรียกได้ว่าเกม Summoner War ของเราเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะฮะมีงบประมาณในการทำ MV เจ๋งๆ ก็หวังว่าจะมีงบประมาณในการมาสนับสนุน caster ตัวน้อยๆน่ารักผู้นี้ด้วยละกันนะครับผมจริงๆไม่ต้องสนับสนุนนะขอมอน 5 ดาวแสงมืดคลิปนี้ก็พอใจละมาแล้วก็กิจกรรมต่อมาก็ผมเป็นกิจกรรมท้าทายภารกิจประจำวันนั่นเองจริงๆไอกิจกรรมนี้มันแทบไม่มีอะไรเลยทุกคนของรางวัลโคตรแจ่มเป็น scroll Street Fighter นะฮะที่ผมบอกว่ามันแทบจะไม่มีอะไรเลยเนี่ยก็คือขอแค่เราขยันนะทุกคนใช้ Energy ตี Sig War Guild War ตี Arena ลงหลุมมิติทำนู่นทำนี่ก็คือชีวิตประจำวันต่างๆของเราภายในเกมอ่ะแค่เข้ามาใช้ Energy เรื่อยๆทำสิ่งที่เราควรจะต้องทำก็จะสามารถสำเร็จภารกิจได้เนี่ยมันจะมีภารกิจให้เราดูอยู่นะฮะแล้วในวันวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราสำเร็จภารกิจครบ 5 อย่างเนี่ยเราก็สามารถมากดรับของรางวัลได้ทั้งหมดเลยนี่สำเร็จภารกิจ 1 อย่างได้150,000สำเร็จภารกิจ 3 อย่างได้100 Energy สำเร็จภารกิจ 5 อย่างได้ scroll ไฟอะไรประมาณนี้นะผมไอ้สำเร็จภารกิจ 5 อย่างเนี่ยมันจะ random ของรางวัลนะนี่บอกได้เลยว่ากิจกรรมนี้แจกเยอะมากแล้วถ้าเราทำจนครบสำเร็จ 50 ภารกิจเนี่ยเราก็จะได้ scroll Street Fighter ไปนั่นเองนะฮะนี่ผมกดรับมาเลยก็ประมาณนี้เลยครับผมเป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่าไม่ยุ่งยากขอแค่เราเข้ามาเล่นเกมทำสิ่งที่เราควรจะทำภายในเกมนะฮะเราก็จะสามารถสำเร็จกิจกรรมได้ scroll Street Fighter มาสุ่มได้นั่นเองโอเคนี่ก็คือ 2 กิจกรรมใหม่นะผมแล้วก็มาเดี๋ยวเรามารับของที่เราเพิ่งเติมเงินกันไปเลยดีกว่านี่เลยครับผม scroll Street Fighter 2 ใบ scroll แสงมืด 2 ใบหินลี 15 เม็ด scroll ส้ม 25 ใบครับผมแล้วก็คริสตัล 2,500 เงินอีก 500,000 แล้วก็เมื่อกี้ผมเติม daily แพ็ค1กับแพ็ค2ไปด้วยนะฮะมาเดี๋ยวเราไป Channel 12 ก่อนดีกว่าวันนี้ผมสุ่มใน Channel 12 ให้หมดเลยแล้วกัน 110 บ้าบอนะฮะ แสงมืดล่าสุดผมสุ่ม 110 ตลอดเลยนะไม่ได้อะไรเลยทุกคนใช้คำว่าไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวนะมอนเรา 48/120 โอเคพร้อม ตื่นเต้นทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิด scroll ส้ม 25 ใบกันก่อนแล้วก็วันนี้เรามีปีกม่วงด้วยนะฮะก็หวังว่าวันนี้เราจะเอาปีกม่วงออกไปได้แล้วกันมาไม่รอช้าครับผมคลิปกดอัดเรียบร้อยแล้วมา 3 2 1 go 25 ใบ 25 ใบตาม rate ของเกมที่มันบอกเนี่ย2ผ่า2ผ่าต้องมีทุกคน ควรจะต้องมี ถ้าไม่มีเนี่ยแสดงว่าดวงคุณอับปรีกว่า rate ที่เกมมันได้บอกไว้แล้วล่ะ ให้ตายเถอะผมกดใน rate แล้วก็สลับนอก rate ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ใน rate ใบนอก rate ใบ ไอ้สอง ไอ้สอง จะครบ11ใบแล้วทุกคนยังไม่ผ่าเลย ทำไมผมชอบซวยกว่า rate ที่เกมมันบอกทุกทีเลยวะมันยังไง มันยังไง rate 8% เนี่ยมันยังไง โอ้โหถ้าสุ่ม25ใบเนี่ยก็คือ scroll ต้องเหลือ10ใบใช่ไหมเฮ้ยนี่ผมสุ่มไป10ใบแล้วเหรอวะเนี่ยยังไม่มีสักผ่าเลยทุกคน อย่างกันครับเนี่ย แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องผ่า scroll ส้มก็ได้ขอไปผ่า scroll แสงมืดแค่นั้นแหละ โคตรดูดิมันยังไม่ผ่าอีกอะ ผ่าแล้วใช้ปีกม่วง หน่อยได้ไหมเล่าโอ้โหอนุบิส <laughs> อยากจะร้องไห้ไปต่อครับผมทุกคน ไม่มีเวลาให้สำหรับความเจ็บปวดมันก็แค่ scroll ส้มเหลืออีก4ใบขออีก1ผ่านะเพื่อน <laughs> หุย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 เมื่อกี้ผ่าแปลกมาก โอโรจิมารุ awake เสร็จเนี่ยมันชื่อโอโรจินะฮะสมัยเกมเปิดใหม่ๆเนี่ยไอตัวนี้โคตรฮิตเลยนะทุกคนในการลง golem B10 แต่เดี๋ยวนี้เรียกได้ว่าน้องถูกลืมไปแล้วนะฮะว่ามีน้องอยู่ในเกมด้วยมาอีก2ใบ อีก2ใบไม่เล่า ถึงคราว scroll แสงมืดแล้วว่ะทำใจไม่ได้อะจริงๆนะขอแค่ฟ้าผ่าผมพอใจแล้ว scroll แสงมืดเนี่ยเปิด2ใบผมเคยได้2ผ่ามาแล้วผ่าแรกได้ปืนกลแสงผ่าที่2ได้บีดไรเดอร์มืด5ดาวนะฮะมีราเคิลผมสร้างมาแล้วแล้วเราก็จะมาสร้างกันอีกสักทีหนึ่งจะเป็นไร3 2 1ไปครับ โอ้โห skip ขึ้นแม่งเอ้ยเจ็บปวดว่ะ องค์รัชทายาทนักพจน์เต๋าแห่งความมืดโอ้โหแม่งชื่ออย่างเท่ทำยังไงให้มันผ่าวะทุกคนมันผ่ายากยากทำไมมันผ่ายากอีวะ3 2 1เฮ้ยนิ้วมันคันอยากจะลั่นต่อโอ้โหวรนุชแห่งความมืด <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันไอ้69ใบกับไอ้เศษที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเจอกันมา scroll Street Fighter คนอื่นนะผมไปส่อง ID ที่อยู่ใน friend list ผมอะไม่ชุนหลีแสงก็ต้องดัดซิมมืดมีกันครบทุกคนและเหลือ ohbigz นี่แหละยังไม่ได้แสงมืดสักตัวเลยในกิจกรรมเนี่ยฮะ Street Fighter ขอหน่อยเพื่อนมา นิ้วนำโชคครับผม ไม่ได้ใช้นานแล้วสู้ๆมา 3 2 1ริวแสงใบสั้นมืดชุนหลีแสงดัสซิมมืด go ขอหน่อยโอกาสออกเป็นแสงมืดคือ 8% โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรกันครับเนี่ยทุกคนตอนแรกผมก็แบบนึกว่ามันเล่นๆน่ะทำไมมันออกมาอีกแล้ววะโอ้ดัสซิมลมโคตรบ้าโคตรคลั่งอะทุกคน ohbigz คนคลั่งนะฮะ ทำไมมันออกมาเป็นดัสซิมลมทุกทีผมไม่เข้าใจฮะ com2us ผมต้องส่งคลิปผมให้ com2us ดูแล้วอะตัดไฮไลท์ของแต่ละคลิปนะทุกคลิปแม่งต้องมีดัสซิมลมหนักสุดคือ scroll 3ใบได้ดัสซิมลม3ตัวอันนี้คือผมเปิดมันมาแล้วอะดูดิตั้งกี่ตัวละครทุกคนสุ่มได้มอนตัวเดียวกันธาตุเดียวกันคือถ้ามึงออกมาเป็นตัวดีๆไม่ว่าเลยริวแสง5ตัวอย่างเงี้ย ขอหน่อยเพื่อนจบกิจกรรมมึงจะไม่ให้แสงมืดกูไม่ได้นะกูเติมมึงทุกแพ็คเลยนะเพื่อน com2us come on bro 3 2 1ไป โอ้โหผ่าพลิ้วมากขอแสงมืด
ในแววตาทั้งคู่ ไม่รับรู้อะไร
โคตรเซ็งเลยครับ มา10ใบไหนๆก็10ใบละเปิดแม่งให้หมดไปเลย จบไป มาสิวะ มาสิวะ มันจะไม่ผ่ายไม่รู้ไปดวงคนคนนึงเนี่ย ดวงคนคนนึงเนี่ย เยี่ยมไปเลยครับผม ในบรรดา streamer caster ทั้งหมดอะผมซวยสุดแล้วเว้ยลองนึกชื่อคนที่ซวยกับผมให้ออกดิแม่งไม่มีเว้ยทุกคนมันไม่มีแล้วผมก็ไม่ได้ภูมิใจด้วยแม่งเอ้ย ยืนหนึ่งเรื่อง scroll Street Fighter นะฮะโอเคไงก็หวังว่าทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยจะได้รับนานาสาระประโยชน์นะผมได้สุ่ม scroll หัวร้อนไปกับ ohbigz ไอ้คนหัวร้อนเนี่ยน่าจะมีแค่ผมคนเดียวแหละคนดูน่าจะเรียกได้ว่าสุขสันต์ฮาเฮ คลิปหน้าเดี๋ยวเราเจอกันมันยังเหลือ scroll Street Fighter ให้เติมอีกป่าวะไม่เหลือแล้วจ้าใช่ครับผมไม่เหลือแล้วว่าถ้าจะได้เนี่ยต้องได้จาก scroll กิจกรรมแล้วอะนั่นแหละฮะคุณผู้ชมยังไงก็ถ้ามันออกมาอีกผมก็จะซื้อแล้วกันนะฮะแต่ถ้ามันไม่ออกก็แล้วแต่มึงเลยดัสซิมลมกูซื้อมาอีกกูก็ได้ดัสซิมลมนะฮะ <laughs> ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินครับผมแล้วเดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิด MV ตัวใหม่ล่าสุดบอกได้เลยว่าห้ามพลาดครับผมแต่ถ้าทางที่ดีนะเข้าไปดูใน Link ต้นฉบับครับผมมันจะได้วิวด้วยเราจะได้แบบเข้าใกล้รางวัลมากยิ่งขึ้นยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจครับผม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีลงคลิปรีวิวกิจกรรมใหม่หรือว่าสุ่ม scroll หัวอุ่นๆกันแบบนี้อีกแล้วกันนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนไงก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไปแล้วผมบ๊ายบายพี่ <laughs>
Since my birth, I've had to beat the world. I never lose, though I don't hate you. I'm designed to beat you. Everybody is my enemy. Till the time you see me in a crowd. Don't know how to pity you. Get out of my way. Every pain I've been through makes me stronger.
Too many days I've been waiting, I've been training. I feel the time comes. I'm not afraid, 'cause war is my fate. Break the barrier, it's my area. Need no savior, I'm the rule maker. No matter if it's criminal in this area, I'm the rule maker. Whoa, oh, oh, oh. I'm the rule maker. Whoa, oh, oh, oh. I'm the rule maker. Everything you are, I'm here to take it all. This is a great victory. Keep on all your eyes on me. Now I feel it's not far away. Sword in my hand, test me, I'm the one. Don't know how to pity you, get out of my way. Every pain I've been through makes me stronger. Too many days I've been waiting, I've been training. I feel the time comes. I'm not afraid, 'cause war is my fate. Break the barrier, it's my area. Need no savior, I'm the rule maker. No matter if it's criminal in this area, I'm the rule maker. Whoa, oh, oh, oh. I'm the rule maker. Whoa, oh, oh, oh. I'm the rule maker. Now I'm walking into history. You're never gonna see me destroyed. 'Cause always war is my fate. Now I'm walking into history. You're never gonna see me destroyed. 'Cause always war is my fate. Break the barrier, it's my area. Need no savior, I'm the rule maker. No matter if it's criminal in this area, I'm the rule maker. Whoa, oh, oh, oh. I'm the rule maker. Whoa, oh, oh, oh. I'm the rule maker.